อันตัวเดียวปลาที่เรือนู้ยกขึ้นยืนบาท ของนึกว่าลุงแล้ว อย่าเปรียดนะ ต้มแค่ยังอ๋อปลาก็แม่ฉันต้มกลางคืน ไม่ได้ไม่ได้ เว้นแล้วพอล่วงนั้นเดินลงจากเรือปลาทรอยเสือดุมจากไปช่องมัด เอาไปน้อยใช้ยามไปไม่รู้ไปน้อย ซาจอนไปใต้ปูนให้ดังตึงแผลดตึงแผลดตึงแผลด เตน้อยแต่เรือปลาวัดหัวคุ้งมันนะ เห็นเดินแยมเล่แยมเล่ในยาม แกฉันมาฉันเพื่อกลางคืนแกรู้เลย แต่ตอนมาแรงกับกูลังเวทีอันซะว่าเอ้ยออกเปล่ามา โยมมากับโยมเจ้าพอล้วงไหวรับ สักคืน แม่ร้อยจะพอล้วงอันนี้เห็นไปอวยพรในแม่กาต้มจากอวยพรเพื่อโยมเอ้ยจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้สุขสุขดิบดิบอยู่เป็นต้นต้นเลย อีมีอีอย่างไงตึงควายหิต เปรตเยอะเลยมึง อันปลาวัด วัวกุงเกลียดอยู่กับมึงเกลียดคอยเกลียดไอ้โตเกลียดจอยไม่เกลียดเปลือยันแม่มป่ามาไปปล่อยเต็มวัด ป้าไปปล่อยใจในวัดแกเราแกตามกูเลยว่าเอามาเผื่อเลย มึงว่าเพื่อว่าเพื่อตาไว้เป็นจตุปัจจัยสี่เอาไว้โกยขี้เป็นต้น เปรตโยน ข้าพเจ้าบูชาเป็นผู้พามาเอง มัดจุกแล้วใช้รถเก่งมาปล่อยโยตีนาคุดไม่ไหวไร เปรตติปลาเครียดปล่อยไร ปลาเครียดกูถือว่าไม่ยิงนี่ว่านักการเมืองเครียด ก็ปลาคุ้มน่ะได้ตุ่มอยู่ตรงนั้นนะกูบอยเลยให้ตายโหง จริงนะบ้าบ้าไปจ้ะ นี่ไก่ขันเป็นปลือตอง เจ้งวัวมา ลูกวัวแม่ วัวยากน้ำ โอ้ยต้องตั้มเจ้งวัวไกลๆไม่ไกลเพื่อมันได้กับวัวทิ้งแล้ว มึงแล่ดีนะกูว่าเจ้าว่ากูว่ามันลังคอนเสิร์ตแล้ว มึงแล่ดีนะ กูแต่งตายห้องแหละ แม่มเหลืองเลยกูเบาๆหนูยังนำมาเล่นกันเลย เอาได้จริงกันแล้ว กะตีเดียวตอนนั้นแหละ แม่ไม่เอาแล้วหลังจากนั้นมาตีบกูก็พุ่งอย่างแกเนี่ยเลย คอยหัว หัวตีบมึงกาวพุ่งเออกูเลิกตั้งแต่บัดนั้นกูป้าไปอำเภอนุยาทะเบียน กูไม่เอาแล้วคนติดไรพรำจนหัวตีบ หัวใหญ่มันจุนต้องพาไปเอาในน้ำดูมันไม่จุน ไอ้มึงปลื้อโรอ่ะอ๋อเออ มันก็เวอแล้ว ไอ้โตก็เวอได้กับบัวมึงปลื้อโรเวอปลอมกูเออนะ บาจุน เจียงกา เจียงมู มูโตกแต่งคอ รอยตายโอ่งแล้วเลยอ๋อ อันมู เชียงวัว นกดูว่าว นกเก้า สามกุก11กุก ไปป้าพอมาช่วยกุก ใช่ นกเก้าไอ้ที่ตั้งลาดเลยละกุก นกเก้า นกดูว่าว นกคูดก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 ูด โอ้ยคม รอยแกงแล้วเลยเพื่อนว้าว
พี่ทองนี่เก่งมากเลย
ว่าเลวล่ะ